ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะ พาเพื่อนๆมาดูวิธีหรือเคล็ดลับในการต่อท่อ PVC นะครับ ท่อนี้ขนาด2นิ้วนะครับ โดยท่อพวกนี้จะเป็นท่อนๆนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาต่อให้เป็นท่อเดียวกันจะยาวประมาณ10กว่าเมตรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ข้อต่อตรงนะครับ เพราะทุกวันนี้ข้อต่อไออุปกรณ์ต่างๆนี้ มันแพงมากนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการต่อ โดยไม่ต้องใช้ข้อต่อตรง แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เอาท่อพวกนี้เรามาบานเอานะครับ ต่อกันต่อกันเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ติดตาม ดูในคลิปได้เลยนะครับผม
สมัยนั้นยังเป็นเด็กน้อยเนาะ อายุ15 16จำบ่ค่อยได้
นี่นะครับวิธีทำนะครับก็คือนำท่อขนาด2นิ้วเนี่ยครับ มาลนไฟนะครับเพื่อให้ความร้อน ให้ท่อมัน ให้ตัวได้นะครับยืดหยุ่นได้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาท่อ PVC 2 นิ้วนี่ครับ สวมเข้าไปนะครับ นี่นะครับทำเป็น ข้อต่อนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับง่ายๆนะครับผม แต่สำหรับคนที่ชำนาญนะครับ
เดี๋ยวเก่า
เราก็จะมาต่อ นี่นะครับทากาวก่อนนะครับผม เพื่อที่จะ ให้มันแน่นเลยนะครับไม่ให้มันมีรอยรั่วนะครับ แป๊บนึง อันนี้มันยังแห้งอยู่ ครับ แล้วก็ สวมเข้านะครับ นี่ครับ โอ้ยไม่ได้ ใส่ถุงมือ ไม่พร้อมเลย โอเคนะครับ แล้วก็กันไม่ให้มัน รั่วอีกใส่นี่เข้าไปนะครับ ไม่ได้ใส่ถุงมือของคนเลย ไม่แป๊บนึง
เกี่ยว
ไม่ได้เตรียมเด้เมื่อกี้
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมอ่ะ นี่นะครับต่อเสร็จก็จะได้ท่อแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะมาเดินให้กับ ในสวนโกโก้นี่แหละครับ